พี่โดนข้อหาอะไร
ไม่รู้แม่ง
อย่า
บัตรครับพี่ ทะเบียนผมหาย
เนี่ยโทษนะพี่ขอดูหน่อยพี่โดนข้อหาอะไร
อะไรครับ
เขาโดนข้อหาอะไร
ใช้ความเร็วครับ
นะแล้วแล้วเขาได้ลงให้เซ็นสมุดเหลืองไหม
ไม่ได้เซ็น
ไม่ได้เซ็นเซ็นเซ็นแค่ใบเดียวใช่ไหม
ครับ ครับ
ผมผมขออนุญาตถ่ายได้ไหม
อะไรนะ ได้ครับ
อ่า
ทำทำไม
ปรับปรับสามร้อยนะ
มัน ครับ
ให้ผมมาเยี่ยมชมด่านเฉย
อ๋อครับ
ไม่ได้เซ็นสมุดเหลืองนะ
ใช่ใช่
ขอบคุณมากครับพี่
ปกติต้องเซ็นเหรอ
เซ็นนะ
เซ็น
ผมรู้พี่ผมเข้าใจผมติดอะไรบ้างไปนะครับ
ทำไมถึงต้องเซ็นอ่ะ
มันตามระเบียบการปรับมันต้องเซ็นลงลงบันทึกในสมุดเหลืองด้วยเพื่อส่งส่งตรวจสอบ
อ๋อผมไม่เห็นมีใครเซ็น
แต่ ไม่ได้เซ็นนะ
แล้ว
ด่านไหนก็ไม่ได้เซ็นใช่ไหม
เมื่อกี้พี่ได้ถามคนอื่นว่า
ผมไม่ได้ถามผมเพิ่งเดินเข้ามา
เหรอ
ได้เขาเขาได้เขียนใบสั่งไหม
นี่ไง
ไม่ไม่มีใบสั่งใช่ไหม
ไม่มี มีแต่ใบเสร็จ
ไม่มีนะ แล้วเดินมาปรับเลย
ใช่
อ๋อ อ่ะ ขอบคุณมากพี่
ช่วยดูให้หน่อย
เดี๋ยวไปจ่ายที่นู่นก็ได้พี่ไม่เป็นไรออกมาเลย
เย็น
แล้วเวลาพี่จับผมพี่ใจเย็นไหมล่ะพี่ฟังผมพูดไหมล่ะ
นี่ผมยังไม่ได้ปรับอะไรเลยนะนี่
ไม่ได้ว่าพี่ไอ้คนพี่คนนั้นน่ะโอ้โห
ใจเย็นๆสิผมเขาปรับเป็นลูกน้องผมผมคนปรับไม่ปรับมันอยู่ที่ผมผมมีอำนาจว่ากล่าวตักเตือน อ้าวเอาพี่ไปจัดการ ไปทำที่ขนส่งได้เลยวันเดียวก็ได้แผ่นป้ายสองร้อยกับอีกห้าบาทนะ
ไม่ได้พี่เขาบอกให้ผมทำไม่ได้เขาบอกให้รอ
ที่ไหนบอกให้รอ
อำเภอ ทำที่สถานีอำเภอ
ป้ายทะเบียน
ใช่มันไม่ได้วันเดียวได้นะ
ป้ายทะเบียนทำทำไมทำที่อำเภอ ทำที่ขนส่งครับป้ายทะเบียนรถ
ก็ต้อง มันอยู่ระดับอำเภอ
ไม่เกี่ยว ป้ายทะเบียนรถผมจะบอก
ผมอยู่ ไม่ไม่ผมอยู่เขตอำเภอ
ฟังผมป้ายทะเบียนเนี่ย
อ่าโอเค
คุณไปจดทะเบียนที่จังหวัดไหนไปทำที่ขนส่งจังหวัดนั้นได้เลย
ครับ
อ่ามันไม่ได้เกี่ยวกับอำเภออะไรเลย
ไม่ใช่ผมอยู่อำเภอชุมแพขอนแก่น
อ่า
ผมไปถามเขาแล้วมันใช้เวลานิดนึงแต่ผมยังไม่ได้เข้าขอนแก่นเออ
อ่าเข้าใจครับคุณแพรคุณแพรเข้าใจ
ครับ
รีบไปทำการอ่ะ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ผมให้ไป เอามา
อ่าผมมาเยี่ยมชมด่านเฉยๆฮะ
ไม่เยี่ยมชมด่าน
ครับผม
ว่า
ผมมาเยี่ยมชมด่านเฉยๆมาดูการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจเฉยๆฮะ
ครับผม
ครับ ขออนุญาตนะครับ พอดีผมเห็นเมื่อกี้เคสเมื่อกี้อะไม่ไม่เห็นมีลงบันทึกในสมุดประจำเอ่อสมุดเหลืองอะฮะ ทำไมไม่ได้ลงอะครับ
เคสอะไร
อ่าที่ปรับไปเมื่อกี้อะครับ
ของพี่สมชาย
ล่าสุดเนี่ยล่าสุด
สมชาติ
ครับผม
อ่ะเขาแจ้งอะไรครับ
อ่าป้ายแดง ป้ายแดงบรรทุก
ป้ายแดงบรรทุกอ่าลงไปลงไป ป้ายแดงบรรทุก คันไหนเอ่ยคันนี้นะ
เอา ขาวอันขาวครับ สีไฟแดงก็ตรง
อ่าเดี๋ยวออกไปสั่งให้เดี๋ยวออกไปสั่งให้
ความเร็วครับร้อยยี่สิบสอง
ความเร็วร้อยยี่สิบสอง
เดี๋ยวของน้องไม่ไม่ได้เกี่ยวกับการปรับใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวก็เดี๋ยวเชิญออกข้างนอกก่อนนะ
อ่าอ่าได้ได้ได้ครับได้ครับ
ถ่ายถ่ายใกล้ๆนะครับถ้าจะถ่ายมันขวางการทำงานไม่ได้
ได้ครับ ได้ครับไม่ขวางครับไม่ขวางอ่ะตรงนี้อยู่ตรงนี้ฮะ เอ๊ะพี่ทำไมเมื่อกี้ไม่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 มีการเขียนใบสั่งอ่ะ
เขียนอยู่แล้วครับ
มีใบสั่งผมก็เขียนอยู่
ไม่มีครับผมสอบถามเขาแล้ว
นี่ผมเขียนไปเมื่อกี้นี่ไง
นะ
เนี่ยเพิ่งออกไปเนี่ย
ไอ้เคสเมื่อกี้เนี่ยล่าสุดอ่ะ
ใช่
ไม่มีการออกใบสั่งอะครับแล้วก็ไม่มีการลงในสมุดเหลืองอะฮะ
ลงอยู่แล้วครับ
เออถ้าถ้าปรับก็ลงครับ ถ้าปรับก็ลง
เขาปรับผมเห็นใบเสร็จแล้วเมื่อกี้ไม่มีการลงในสมุดเหลืองฮะ
เขียนใบสั่งก็ไม่ต้องลงอยู่แล้วครับเขียนใบสั่ง
ผมสอบถามมาแล้วครับผมมีบันทึกไปในคลิปหมดแล้ว ครับพี่เป็นพนักงานสอบสวนป่ะครับ
อ่ะ
อ่า
ครับผม
พัน ผู้กองพันลบเนาะพันลบสุวรรณไตร
เดี๋ยวเดี๋ยวผมที่หลังก็ได้ครับขอเข้าน้ำก่อน
อ๋อได้ครับได้ได้ได้เอาคนคนพร้อมเข้ามาปรับเลย
อ่าคนพร้อมมาเลย
ที่โดนความเร็วอ่ะ
อ่ะ นี่ออกไปสั่งไปไปสั่งแล้วล่ะ
ของของของน้องเหรอของน้อง
ของสอนวนีเดี๋ยวออกไปสั่งไปนะครับตัวนี้
ทวี
อ๋อค่ะพี่หนูเพิ่งมา
ทวีรัตน์ใช่ไหม ทวีรัตน์เหรอ
วันนี้เร็วเกินนะครับ
อ๋อ
ไม่หนู
นี่ครับเร็วเกิน
รีบกลับทำงานลูกหนูป่วยอยู่โรงพยาบาลพี่
อ่ะเดี๋ยวออกรอแป๊บนึงครับเดี๋ยวออกไปสั่งไป
อันนี้สมชาติเหรอ ชาติ
เอ๊ะเราต้องแนบหลักฐาน ไอ้ความเร็วให้กับ ประชาชนไหมฮะ
เราไม่ได้แนบหลักฐานนะครับ
ไม่แนบหลักฐาน
ครับเราออกไปสั่งนะครับ
อ๋อแล้วแล้วรู้ได้ยังไงว่าเขากระทำผิดในในความเร็วเท่าเท่าไหร่
มีครับเรามีกล้องมีอะไร ออนไลน์อยู่
พี่ขอดูได้นะใครโดนความเร็วอ่ะ
อันนี้ครับดูได้ครับ ดูได้ครับ
เราต้องแนบหลักฐานด้วยนะครับ
ไม่ใช่ของหนูเนี่ยคันนี้ค่ะ
รถคันทะเบียนอะไรครับ
หนึ่งหกแปดหก
รถอะไรครับยี่ห้ออะไร
แจ๊สสีเทา
เจีย
แล้วขอปริ้นหลักฐานไปด้วยนะพี่
สมชาติ ชาติ รถรถไปไหน
เรามาจากไหนนะพี่ขอดูเอกสารเราหน่อยครับ
อ๋อผมเป็นผมเป็นประชาชนครับ
ประชาชนผมขอดู
มาดูอะไรฮะ
บัตรประชาชนหน่อยครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้ที่ด่านหน้าด่านครับตรวจไปแล้วครับ
อ่าเดี๋ยวผมขอดูตัวนี้
ดูจะดูอะไรเรื่องจะดูอะไรผมเอา
ได้ไหม บัตรประชาชนครับ อ่าบัตรประชาชนครับ
ผมมีใบขับขี่ อ่ะ
มีบัตรประชาชนไหม
บัตรบัตรประชาชนไม่ได้ถือมาครับ
ขอดู อ่าต้องมาแสดงครับบัตรประชาชนต้องประจำตัวอยู่แล้ว ขอดูบัตรประชาชนด้วย
อันนี้เป็นจุดตรวจหรือเป็นด่านฮะ
เป็นจุดตรวจครับสภ.
ต้องต้องเป็นด่านนะครับถึงจะขอดูบัตรประชาชนได้
มหาราช
แต่นี่เป็นด่านจราจรก็ดูได้แค่ใบขับขี่ครับ
เราเป็นประชาชนคนไทยต้องพกพาใบอนุญาตขับรถเวลาขับรถ
ครับผม ใช่ครับผมมีอยู่แล้วผมมีผมมีประชาชนอยู่แล้ว
และบัตรประจำตัวประชาชนก็ต้องติดตัว
ซึ่งใบ ใบขับขี่เนี่ยก็ก็สามารถยืนยันตัวตนผมได้ว่าผมผมชื่อนายอภิชาติแก้วรอด
อ่า อ่าฮะ
ฮะ ซึ่งอำนาจการขอดูใบบัตรประชาชนมันเป็นของของนายทะเบียนนะฮะ แล้วก็ในด่านด่านความมั่นคงเท่านั้นนะฮะ
นะ สงสารมันมาหาลูกป่วยอ่ะนะ
อยู่ที่ไหนครับนี่
หนูมาอ่างทองเลยค่ะ
พี่เนพี่เนเบรกห้านาทีพี่เนเบรกห้านาที
ลูกเข้าโรงพยาบาล รีบกลับมา
เดี๋ยวผมขอดูด่านหน่อยครับ
ได้ได้ครับผมได้ครับ
เมื่อกี้ผมสังเกตเห็นรถเลย นี่นะครับสสสถานีตำรวจ ภูธรมหาราชนะครับ ถนนสายเอเชียครับ เนี่ยตรงนี้ครับที่ตั้งแบบนี้แหละ ก้อนหนานี่ผมมีการออกใบสั่งครับ มีการออกใบสั่งคือมาปรับเลย นะครับ พนักงานสอบสวนซื้อวันลบ นี่อย่างฮะจำไม่ได้ฮะ ไป พันตำรวจโทประยงวิรัตวงศ์นะครับสวปสภมหาราชศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หก เจ็ด แปด จังหวัดพระนครศรีอยุธยาบ่แม่นบ่แม่นอ่างทองนะครับผมขอแก้ไข อ่ะ แชร์เขากลุ่มอาจารย์เกรียงไกรให้หน่อยนะครับ แล้วผมผมอ่านบ่เห็นนะมันกลางแดด ขออนุญาตนะครับผมบ่อ่านคอมเมนต์ กลางแดดมันเลียวบ่ใครเห็นนะครับ